หอนทั้งคืนเสียงเครื่องทำน้ำแข็ง เนี่ยดูสิ เสียงคลื่นเสียงนะเนี่ย มันอันตรายมากเลยอะ แล้วกลิ่นก็เหม็นตอนเนี้ย เหมือนแอมโมเนียมันรั่วน่ะ เหม็นแสบจมูกเลยอะ กล้องอยู่ในที่นอนเนี่ย โอ้ นอนไม่หลับเลยแต่ละคืน โอ้โห เสียงโรงน้ำแข็งมากอ่ะ เนี่ยดูสิเนี่ย เสียงเครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยมันดัง หอนทั้งคืนน่ะ ยันเช้า สายอีกวันหนึ่ง แล้วทำงานแต่ทุ่มหนึ่งช่วงเนี้ย จนถึงพรุ่งนี้ สายๆนู่นแหละ กว่าจะปิดเครื่อง มันทำงานเกิน 12 ชั่วโมงแล้วตอนเนี้ย เนี่ยฟังแป๊บเดียวหูอื้อหูชาเลยเนี่ย คลื่นเสียงมันแรงไหมเนี่ย คลื่นเสียงแรงมากเลยนะ ไม่ต้องหลับต้องนอนหรอกแต่ละคืน